สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้ามีร้านรับเติมเกมร้านไหนสนใจอยากจะเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจเลยนะครับ เพราะถึงแม้จะเป็นช่องสายฟรีแต่ก็ไม่เคยแอนตี้ผู้เล่นสายเปย์นะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin สาม Server Global กันอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบการอัปเกรดสกิลใช้งานต่างๆของตัวละครของแต่ละอาชีพเนาะซึ่งถ้าเรามองแบบผ่านๆนะครับผมมันก็เป็นแค่สกิลใช้งานทั่วไปนะครับแต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครสายอาชีพเดียวกันนะครับใช้งานสกิลเดียวกันแต่ผลที่ได้จากการใช้งานสกิลเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเช่นนะครับบางตัวละครนะครับผมใช้สกิล A ทำให้เป้าหมายติดสถานะลดความเร็วในการเคลื่อนที่แต่บางคนนะครับก็ใช้สกิล A เหมือนกันเลยแต่ว่าทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงเนาะและนี่ก็คือความสามารถที่แตกต่างกันในการเลือกใช้งานสกิลต่างๆนั่นเองนะครับผมนั่นหมายความว่าเราสามารถปรับแต่งสกิลใช้งานของตัวละครได้แบบหลากหลายมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ยากที่จะคาดเดานะครับผม โอเคนะครับสำหรับสกิลใช้งานในเกมนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ rank ของตัวละครด้วยนะครับยิ่งตัวละครของเราเนี่ยมีระดับ rank ที่สูงขึ้นสกิลใช้งานต่างๆเนี่ยก็จะถูกปลดล็อกมาให้เราเลือกใช้งานมากขึ้นเนาะ และสิ่งที่ทำให้สกิลใช้งานของผู้เล่นแต่ละคนนะครับมีความแตกต่างกันนั่นก็เพราะว่าสกิลใช้งานที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยสามารถทำการอัปเกรดนะครับเพื่อเพิ่มความสามารถได้อีกด้วยนะครับผมถ้าเราลองสังเกตดูนะครับว่าในสกิลแต่ละสกิลนะครับที่มันเป็นวงกลมอันใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีวงกลมเล็กๆนะครับอยู่ตรงมุมด้านล่างด้วยนะครับผม และสิ่งนี้เนี่ยแหละนะครับที่จะทำให้สกิลใช้งานต่างๆของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะบางสกิลนะครับพอเราใส่ความสามารถเสริมเข้าไปแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าจากสกิลที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรก็กลายเป็นสกิลที่โดดเด่นขึ้นมาได้ทันทีเลยนะครับยกตัวอย่างนะครับสกิลชาร์จของอาชีพนักดาบนะครับผมสำหรับสกิลนี้นะครับตอนที่เรายังไม่ได้อัปเกรดอะไรนะครับผมก็จะเป็นสกิลธรรมดาเลยนะครับที่จะเอาไว้พุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูในระยะเป้าหมายที่กำหนดเนาะ ซึ่งหลังจากที่พุ่งเข้าไปโจมตีเสร็จแล้วนะครับก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับแต่ว่าผมก็ได้เลือกความสามารถพิเศษเสริมเข้าไปนะครับเพิ่มโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะมึนงงหรือว่าสถานะสตันเนาะ ซึ่งเลเวลแรกนะครับ โอกาสที่จะติดสถานะมึนงงเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่พอเราทำการอัปเกรดขึ้นเป็นเลเวลสองเนี่ย ก็จะเพิ่มโอกาสขึ้นมาจาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับผม ถ้าเราทำการอัปเกรดเป็นเลเวลสามนะครับ โอกาสนะครับผมที่เราจะทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงเนี่ยจะถูกเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็เรียกได้ว่าพุ่งเข้าไปหาใครนะครับ คนนั้นเนี่ยก็จะยืนโง่ๆให้เราตีฟรีเป็นระยะเวลา สอง วินาทีนะครับผม ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เวลาเอาไปใช้ในสงครามข้ามเซิร์ฟเนาะ เวลาที่เราจะเข้าไปล้วงตัวละคร damage ของฝั่งตรงข้ามนะครับ โดยเฉพาะอาชีพนักเวทแล้วก็อาชีพนักธนูเนี่ยที่ยืนยิงฟรีอยู่ไกลๆนะครับ แต่ถ้าเจอสกิลนี้ของเราพุ่งเข้าไปนะครับ ก็ช่วยทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเสียจังหวะได้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งเราเนี่ยจะเอาความสามารถนี้นะครับ ไว้ไล่ฆ่าศัตรูก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้ใช้ในการวิ่งหนีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแล้วเราเนี่ยจะทำการอัปเกรดเพิ่มความสามารถให้กับสกิลต่างๆเนี่ยได้ยังไงนะครับผมสำหรับวิธีการอัปเกรดเพิ่มความสามารถให้กับสกิลต่างๆนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยกดเข้าไปที่สกิลที่เราต้องการนะครับผม หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีความสามารถพิเศษให้เราเลือกขึ้นมาอีกสามแบบนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะได้ความสามารถพิเศษอะไรเพิ่มเติมนะครับ และหลังจากที่เราเลือกได้แล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวระบบเนี่ยก็จะพาเราไปยังร้านค้าอารีนาทันทีนะครับผม หลังจากที่เราเข้ามาที่ร้านค้าอารีนาแล้วนะครับ ทางระบบเนี่ยมันก็จะล็อกหินให้เราเลยนะ ซึ่งหินแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะเอาไปใช้อัพสกิลแต่ละสกิลไม่เหมือนกันนะครับผม ก็คืออยากจะอัปเกรดสกิลไหนเนี่ยก็กดไปที่รูปเครื่องหมายบวกนะ ระบบมันก็จะพาเราไปซื้อหินชิ้นนั้นๆนะครับผม สำหรับหินสกิลเลเวลหนึ่งนะครับก็จะใช้แต้ม arena นะครับในการแลกซื้อทั้งหมด สี่ร้อย แต้มเนาะแต่พอเรานะครับจะทำการอัปเกรดเป็นเลเวลสองเนี่ยมันก็จะใช้แต้ม arena ทั้งหมด หนึ่งพัน แต้มนะครับและสุดท้ายนะครับที่เลเวลสามเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้แต้ม arena แล้วนะครับผมแต่ว่าเราจะใช้คริสตัลสีฟ้านะครับเป็นวัตถุดิบนะครับในการแลกเปลี่ยนเนาะก็คือเจ้าหินสีเหลืองก้อนนี้นั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งเอาเพชรฟ้าไปใช้กันจนหมดนะครับแบ่งเอามาอัปเกรดสกิลบ้างไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะสู้ผู้เล่นคนอื่นๆแทบไม่ได้เลยนะครับ และสำหรับสกิลเสริมทั้งสามแบบนะครับเราสามารถสลับสับเปลี่ยนใช้งานได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำเลยถ้าเรามีแต้ม arena เนี่ยก็อย่าลืมมาปลดล็อกความสามารถเสริมของสกิลต่างๆทิ้งเอาไว้ด้วยนะครับก็อย่างที่หลายๆคนได้กล่าวเอาไว้เนาะมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับส่วนตัวผมในตอนนี้นะครับก็ทำการปลดล็อกสกิลเสริมหมดทุกสกิลแล้วนะครับผมก็เหลือแค่อัปเกรดขึ้นเป็นเลเวลสองกับเลเวลสามนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมก็ไม่ได้ด่วนอัปเกรดขึ้นเลเวลสองเลเวลสามสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันค่อนข้างใช้แต้ม arena แล้วก็ใช้เพชรฟ้าเยอะนะครับเอาไว้อัพแค่บางสกิลที่เราคิดว่าจะใช้งานบ่อยๆก่อนก็พอนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับระบบสกิลใช้งานต่างๆในฟังก์ชันแรกเนาะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ฟังก์ชันที่สองนะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันของสกิล talent หรือว่าสกิลพรสวรรค์นั่นเองนะครับ สำหรับสกิลพรสวรรค์นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มความสามารถนะครับ ให้กับสกิลใช้งานต่างๆของเราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับผม ซึ่งการที่เราเนี่ยจะอัพสกิลพรสวรรค์ได้นั้นนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องมี rank ของตัวละครถึงตามที่ตัวเกมกำหนดก่อนเนาะ สูงสุดตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่ rank เจ็ดนะครับ และสกิลพรสวรรค์นะครับจะไม่ได้ใช้แต้มทั่วไปในการอัปเกรดนะครับผม แต่ว่าจะใช้หินสีส้มนะครับ นี่หินสีส้มก้อนนี้เลยเนาะ เป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดสกิลนะครับ สำหรับหินสีส้มก้อนนี้นะครับผมก็จะสามารถหาได้จากการไต่หอคอยปีศาจทุกๆห้าชั้นนะครับ นั่นหมายความว่ายิ่งเราไต่หอปีศาจไปได้ชั้นที่สูงขึ้นเนี่ยจำนวนหินส้มก้อนนี้นะครับเราก็จะได้เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับผม และสำหรับการอัปเกรดสกิลพรสวรรค์นะครับก็แล้วแต่ผู้เล่นแต่ละคนเลยนะครับว่าชอบความสามารถแบบไหนเนาะซึ่งมันก็ไม่มีถูกมีผิดนะครับไม่จำเป็นต้องอัพตามใครก็ได้อัพตามที่เราต้องการนี่แหละนะครับผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วเนาะ โอเคนะครับต่อมามาดูกันที่ฟังก์ชันที่สามเนาะเป็นฟังก์ชัน Potential Mastery เนาะก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับที่เอาไว้เพิ่มค่า status ต่างๆให้กับตัวละครของเราซึ่งมันจะเพิ่มแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับก็จะใช้หินสกิลในการอัปเกรดเนาะและต้องบอกเลยว่าใช้เยอะมากๆเลยนะครับกว่าเราจะได้แต้มมาอัพสกิลสักหนึ่งแต้มเนี่ยก็น่าจะหมดหินสกิลไปหลายล้านเลยนะครับผมแต่ถามว่าคุ้มไหมผมว่ามันคุ้มนะครับเพราะว่า status ต่างๆที่เราได้เพิ่มมาเนี่ยมันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมและค่าพลังตั้งต้นในเกมนี้นะครับมันก็หลักแสนหลักล้านอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะครับยิ่งถ้ามันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่า status ต่างๆมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะนั่นเองนะครับผมและสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะปลดล็อกตอนประมาณ rank ตัวละครเลเวลหกนะครับผมยังไงก็อย่าลืมแบ่งหินสกิลมาอัปเกรดตรงส่วนนี้กันด้วยนะครับ โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิปแนะนำเกี่ยวกับระบบการอัปเกรดสกิลใช้งานต่างๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่าเราสามารถออกแบบความสามารถของสกิลต่างๆได้ด้วยตัวเราเองเนาะทำให้ตัวละครสายอาชีพเดียวกันเนี่ยมีความหลากหลายในการเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็หวังว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยน่าจะชอบระบบสกิลที่หลากหลายในเกมนี้กันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำในที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับและสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ